สภาพอากาศไม่เคยเป็นอุปสรรคในการติดตั้งของทีมช่างเรา ต่อให้ฝนจะตกแดดจะออกเราก็ไม่เคยผิดนัดกับลูกค้า วันนี้เรามีงานติดตั้งกล้องวงจรปิด 11 จุดค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกค้าก็เคยใช้บริการกับทางเรามาก่อนแล้วนะคะ เมื่อจะติดกล้องเพิ่มเติมก็เรียกใช้บริการเราอีกตามเคย และนี่ก็เป็นแบบแปลน mark จุดที่เราจะติดตั้งกันวันนี้ ลุยค่ะ ไปให้กำลังใจพี่ๆทีมช่างกัน นั่นไงเจอรถพี่ๆทีมช่างแล้วค่ะทุกคน เอะรถอยู่นี่แล้วคนอยู่ไหนนะ นู่นค่ะทุกคนพี่ๆอยู่บนนู้น โอ้โห เล่นของสูงกันเลยเหรอคะเนี่ย ก็คือกำลังเดินสายกล้องวงจรปิดอยู่นั่นเอง ว่าแต่ไม่กลัวความสูงกันแน่นะลูกพี่ พี่ๆเขาทำงานแข่งกับฝนหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ แป๊บๆเสร็จหมดแล้วค่ะทุกคน ไหนๆเรามาดูตัวที่เสร็จเรียบร้อยกัน นี่ไงก็คือสวยงาม perfect การเก็บสายการเดินท่อละเอียดทุกจุดทุกมุม มุมมองและองศากล้องก็คือมองเห็นชัดเจนไม่ต้องกังวล แบบนี้เลย มาค่ะ ตามมาดูกันเยอะๆเลย อยากอวด สมกับเป็นช่างที่ชำนาญงานของเราจริง ๆ ค่ะท่านผู้ชม ก็จึงๆไปเลยคุณนะ และสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดพร้อมบริการติดตั้ง ขอให้ทีมเราได้ดูแลคุณได้ไหมคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่ตึกฟอร์จูนรัชดาชั้น 3 หรือจะสอบถามเพิ่มเติมก็สแกนไลน์นี้ได้เลย